เจ้บ่ได้มา
เจ้บ่ได้มา
ขี้ตั๋ว
สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพฮัก
สบายดี
กำลังสิ
กำลังสิไปลอยน้ำ
กำลังสิออก
บอกว่าเก็บภาพบรรยากาศให้แหน่เด้อซั่น อันนี้เป็นกระทงอีเจ้สายแดกมันเย็บให้เฮาพี่น้องเอ้ย จักสิจมหรือสิลอย
คือว่าเอากะละมังลงแล้วบ่มันเถอะ สบายดีพี่น้อง
มึงลองติ
ลองอยู่
โอ้ย ลองไปเฮ็ดหยังวะ
สบายดีพี่น้อง
มันบ่แม่นแนวลอง
บ่แม่นแนวลอง
มันของจริง
บ่มั่นใจว่า
คือจมคือจมไปเลย
บ่ได้ลอง เอาใส่น้ำ อย่ามันเหี่ยว
ลูกข่อยก็มา
สบายดีป้าลุงแม่น้อย
สบายดีนะแม่ เสียง
เอ้า หนูนอนอยู่พี้บ่นี่ บ้านโนนสูงบ่
โดย
งามๆ เลย
กำลังจัดเตรียมกัน เอ้า ทางวัดเอิ้นคือบ่พากันลงบ่ หือ กระทงกะดอกไม้เฮากะดอกดาวเฮือง เจ้ มึงไปลักเอาของยาพ่อนะ
เอาเรื่องบ่
เออ <laughs> ยายเงิง
สบายดีพี่น้อง รอบสอง
เป็นแนวใดน้องดาว ดาวประเจิดมาพี้
สบายดี
โพดโพ สิมาเว้าเรื่อง มาพี้ดาว มาอยู่พี้ มานั่งพี้ สิอธิบายนี่ อีซุยมันเว้าบ่เป็นกับ FC นะ เดี๋ยวจัดให้
เป็นนางงาม FC น้องดาวนะ มื้อคืนนี่นะสั่นเฮาๆ เพิ่นอยากได้เพชรเป็นนี่นะ
น้องดาว ไห้เฮ็ดหยังมื้อวานนี่ หือ ไห้หาสแต็กหยังคะ
โอ้ย ชมหรือด่านี่
อ้าว ชมหรือด่า พี้มานั่งพี้มาไว
โอ้ย มันเปียก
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 ไปนั่งน้ำ
เออ ล่ะซุยนะว่า ว่าซุยมึงนะว่า เออ อิจฉาแบบนี้แม่นบ่
โอ้ย หมอนั่น หมอนั่นว่า
เฮาก็เว้าตามคำอีดาวเว้า เฮาถามอีดาวเด้ จั่งมาดราม่ากันว่าซั่น
โอ้ อิจฉาซั่น บ่ คำว่า บ่ คนฟังนะ เขาเข้าใจอย่างหนึ่งได้ คำว่าอิจฉานะ อิจฉาคำเว้าของบ้านนอกเขาแบบนี้นะ เขาเว้าว่า โอ้ย อิจฉาเด้ จั่งซั่นจั่งซี้ ซี้นะ อิจฉานั่นอิจฉานี่เด้ โอ้ย อิจฉาเด้
น้องดาว
อิจฉาหมายถึงว่าสะออนเขาเด้ โอ้ย อิจฉาเขาได้รถใหม่เด้
อิจฉาก็คือออนซอนนั่นแหละ สะออน คำว่าอิจฉา แม่น คำว่าบ้านนอก คำว่าอิจฉาน่ะคือ แต่ว่าความ
ได้ลื่น
เออ ความที่เข้าใจนะ คนเขาเข้าใจนะ เขาเข้าใจว่าอิจฉาน่ะคืออิจฉาริษยานั่น แบบนี้
มันคนละอิจฉากัน
มันคนละอิจฉาพี่น้อง อิจฉาคือ โอ้ย อิจฉาเด้ น้องอีได้
อิจฉาบ้านนอกบ้านนาเฮา มันแบบคำเว้าบ้านๆ เนาะ
บ่ดาว ไห้หาสิแตกหยัง อีเน่ามึง
ไห้อิจฉาอี
<laughs>
อีได้
ไห้อิจฉา
ได้บ่
เออ บัดแล้วก่อน
หามาอีกแล้ว โอ้ย จะได้ว่าจะมาดราม่าตัวนี้นะ ได้ ได้
เขาก็ไห้ก็แล้ว
บ่ หากะมาไห้ ไห้แล้วไปเห็น
ไห้ก็แล้ว สุดเป็ดนะ
ได้จักชุด อีได้จักชุด
มีได้สองชุดกับ
โอ้ย
สองอัน สองโต
เดี๋ยว
สอง พอดีเป็นสี่โต
เดี๋ยวป้าสุเพิ่นสิส่งมาให้อยู่ เพิ่นสิส่งชุดมาให้อยู่ รอๆ ไปก่อน น่าสงสารหั่นแหละพี่น้องเอ้ย น่าสงสารเบิดสองคนหั่นแหละ
ขอบคุณล่วงหน้า ก้มหัวลง
ดาวมาอะไร
ลูกสาวกบ
เพิ่นมานอนนำอีแม่อยู่คู่มื้อใดพี่น้อง เฮาก็ลืมเว้าสู่ฟัง
มันก็ปากนะแดงพอแล้ว
มานอนอยู่โนนสูงพี้ โอ้
เป็นนางร้าย
เป็นนางร้าย โอ้ สมควรอยู่ กูว่าคืออยู่แต่มึงนี่ดาว
อันผู้ถามเข้ามากะหลายว่า อิหยังวะ อันผู้ใหญ่เพิ่นถามไปว่า น้องดาวเป็นลูกกำพร้าบ่ คือบ่ตอบ
พ่อเด้ซะ พ่อเด้ซะ
พ่อนั่นติดคุกเลิกกับแม่
พ่อกับแม่เลิก
กำพร้าพี่น้อง
แต่แม่ไปเอาผัวใหม่
เอาง่ายๆ โลด
ทำงานอยู่กรุงเทพฯ เด้
เอาง่ายๆ โลด เอาง่ายๆ กำพร้าหั่นแหละ กำพร้าไปครึ่งหนึ่ง
อันนี้มัน อันนี้ว่าไว้ให้เจ๊
บักเตี้ย ยับไปหา ยับไปเลยนะเตี้ย
เล่นบนติ๊กต็อกกับบ่าวอ่ะ
โอ้ย ยับไปนะ คักกว่านาคพี่น้องเอ้ย นาคน้ำ อิจฉาคือออนซอนหั่นแหละพี่น้อง ออนซอน คำบ้าน โอ้ย อิจฉาเด้ สมมุติว่ากระทงงามเด้ โอ้ย อิจฉาเด้ อย่างนะ เออ บัดคนฟังบ่เข้าใจว่า อิจฉา โอ้ย น้องดาวจะไปอิจฉาได้ไง เผื่อว่า
เออ ก็เลยกลายมาเป็นสาวซุยสาวเว้าให้น้องดาวบ่ดี
เออ <laughs> เข้ามึงเต็ม
ๆ ลงที่หนูเต็มๆ
เออ ที่จริงมันบ่แม่นความแนวนั้นพี่น้องเอ้ย ความหมายนะ
อิจฉาริษยา อันนี้อิจฉาคือออนซอน
โอ้ย คันสิเว้าอันนี้แฮงกะคัก น้องดาวนะ จะมันสิไปตกอยู่ไส คันแม่นเนาะ คันแม่นสาวซุยบ่เอามานะ น้องดาวนี่จักสิไปตกอยู่ไสพี่น้องเอ้ย เอาตรงๆ เออ
นี่น่ะ อันนั้นของพี่นาง ดอกไม้ยังคือ
เคยมาอยู่ตะกี้น้อยกว่านี้ได้ เดี๋ยวนี้สิส่ำมันนางซุยเลย
เป็นไงแล้ว
เออ มักสูงจนโทษ จังว่าไปเลี้ยงโง่อันบ่อยบ่จัก บ่แล่นนำโง่ติ ฮะ
แล่นอยู่บ่นำงัว แล่นแล้วเนาะ ดาว
อย่ามาหาเกาแถวนี้
<laughs> อย่ามาหาเกาแถวนี้ซั่น
หล่นใส่แม่เฒ่า
บ่อยากหาตีลังกาลงใส่
เห็นว่าเฮาเว้านำน้องแบบนี้ก็เฮาก็
มีแล้วจะว่าเป็นผู้จัดการให้
พี่น้องเอ้ย เห็นว่าเว้าในนี้ก็เฮาก็เอ็นดูอันลูกเอ็นดูหลานคือเก่านั่นแหละ บ่แม่นสิ ดูถูกดูแคลนคันใด พัดสิว่า อ้าย เยาะเย้ย พัดสิว่า
บ่แม่น
บ่ได้เยาะเย้ยดอก
ทาปากให้ ทาเองเพิ่น ทาอ้าปากคือโป่ง โป่งไป เอาหัวก่อน อย่าทา พุ่นน่ะ อย่าทาสีโซบ
สรุปแล้วมาฟังเรื่องน้องดาว บ่ได้เบิ่งสักกระทงมื้อนี้ <laughs> น้องดาวกำลังยืนหนึ่งตอนนี้ ต่อไปนางก็สิยืนหนึ่งแล้ว
ไผตัดให้อัน
ยายเขียว ยายเขียวจัดทรงผมให้
ยายเขียว
ของเฮาหลายก็จัดให้ซะ
ข้างหลังก็บ่จะมาทะเล
มื้อนี้นะสิมานอนนำแม่เฒ่าบ่ แต่ว่าอย่าไปนอนใกล้แม่เฒ่า ซุย อันมันสอนว่า สอนว่าเขาถาม สอนว่ามึงถามแบบนี้นะ ว่าเขาเจ้าให้ไปอยู่นำอยู่บ่ แล้วกูเลยบอกความ ดาว เมือมื้อนี้นะมึงบอกเขาเด้อว่า เขาเจ้าอันมีให้ไปอยู่แล้ว เขาก็สิถามมึงว่าเป็นหยัง เห่า ย่านเห่า <laughs> กูย่านเห่า
มันก็ฮู้จักเว้าได้ มันบ่เว้าว่าจังซี่ ถามว่า เอ้า อีดาว แม่เฒ่าฮู้อยู่ว่ามึงมีเห่า ฮู้น่ะ ลาวย่านเห่ามึงอยู่ มีย่าน ลาวว่า ลาวมีย่านเห่า
มีย่านแล้วเจ้าของว่าเจ้าของขา
เออ ลาวย่านแนวอื่นหลายกว่าเห่า
เออ โอ้ย 7 นาทีผ่านไป พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้าเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่วัดกูแหละ น้องดาว เป็นลูกสาวกก ปากแดงจะแวะอยู่มื้อนี้นะ
เป็นนางร้ายวันนี้
เป็นนางร้าย ตบนางร้ายมื้อนี้แหละ เอ้า
มันเป็นไม่ได้
ตบนางร้ายมื้อนี้แหละมื้อนี้ เออ
นางร้ายที่ไหนวะ
เขาสิดราม่าเลยเนาะ FC น้องดาว โอ้ นางเลิศคือหยังนี่ พูด สะบัดหาวค่ะ บ่ได้แม่นหยังแดะอันนี้นะ
ระวังเด้อ ไปอยู่ใกล้ฮะ ตีลังกาไปใส่
อ่ะ ดาวหันมา หันมางามๆ หันหน้ามางามๆ เลิศค่ะ กูเข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วกูอยากหัว เยอะแยะมากมาย แต่ขนมน่ะกันได้กินอยู่แล้วว่าดาว เนาะ
โอ้ย
กินนำกันนั่นแหละเนาะ
โอ้ย สุดยอด
ทุกอย่าง
โจมตีกัน
หนูดาวเลิศเลอมากค่ะ อ่ะ ยืนเรียงกัน หนูดาว แนมมา โอ้ย กูเมื่อยมึงเด้อ หนูดาวเป็นลูกสาวกก
ดาวประเจิด
เกิบอยู่เสือบาดนี้ ส่งเสียงแน่ดาว
หยัง
เฮวก็เฮวบ่ดัง เจ็บคอ
ถือกระทงมาดูหน่อย
ซา
ได้สองกระทง อยากไปหย่อนหัว
น่ะ เขาว่าแล้ว
ลอยกับไผ
นั่น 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 เฮ้ย นั่น น่ะ มันย่างกันนะ แป๊บ นี่ ทางหน้านี่
ทางหน้ากับไผ
จากขามันเซ มา มันดังๆ หน่อยกว่า โอ้ยเนาะ เสือ เอามันเลิศเลอเปอเสือไปโลด เอ้า
คือบ่จูบ
เออ ซา โพดโพ
ได้ยินแต่เสียงผู้เดียว
เออ โอ้ย ไปใส่กับพ่อแต่น้องดาว โพดโพ เห็นว่าดังก็ได้
เตรียมสะบัดเท้า
เออ จักกระทงอยู่ไสดอก เออ เอ้า ซา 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 เอ้า
ไปย่างไว
ซา
เจ็บคอเลย
มื้อเช้ากูสิเว้าได้บ่นี่
จ้า
ผู้พาเว้านะสิเว้าว่า อิหยังเกาะ อิหยังเกาะ คำแรกนะ ซาเยิกซะบ่ เฮวเยิก เออ ซาเยิก เฮวเยิก
จะเป็นซาหรือเป็นเฮว เอาเฮวอย่างเดียว
เอาน้ำหยาดเท่าได๋ซะบัดนี้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มัวแต่
เอาน้ำหยาดได้ซะ บ่ บรรยากาศพี่น้องเอ๋ย กวาด ซ่าอีกแล้วแม่ โอ้ย
เอาคือบ่เฮวลงวะ
ຮູ້ເລື່ອງຮູ້ລາວບໍ່?
ຂອງລາວບໍ່ພາແຊວ ລາວບໍ່ພາເຮວ ເອົາໄມ້ຕາຍກາງທາງ. ໂອ້ ເຮວເອີຍ
ວ້າຍ ໄຟໄໝ້ເດ້
ໄຟໄໝ້ ໄຟຊິໄໝ້ຫຼັງບອຍ.
ສະບາຍດີ.
ອັນນີ້ຖືວ່າ
ມຶງຕິ
ມານຳຮ່ວມກັນເນາະ ຢ່າຟ້າວປ່ອຍເດີ ເພາະວ່າໃຫ້ທາງຄູບາອາຈານເຮົາ
ຈູດໄດ້ໄໝເຮີ້ຍ ຈູດໄຟໄດ້ໄໝ?
ຈູດໃສ່
ພີ້ນະນີ້
ຂໍຈູດແດ່. ໂອ້ຍ ມັນສັ່ນລວນໆຢູ່.
ມາແລ້ວ
ດາວ
ຍັງ
ບັນຍາກາດ ມັນເຫັນຮຸ່ງເຫັນເຮືອງໄປເບິດບາດນີ້.
ເອີ ເຂົາໄຕ້ທຽນເບິດຈັ່ງງາມເນາະ ພີ່ນ້ອງ 100 ປີໄດ້ກໍບໍ່ໄດ້ ເອົາແບບນີ້ເລີຍ.
ຖືວ່າບັດນີ້ກໍເນາະ ພວກເຮົາກໍຈະໄດ້ຖວາຍເນາະ ເອົາ ເວົ້າພ້ອມກັນເດີ.
ອະລະຫະໂຕ
ສຳມາ
ສຳມາ
ສຳພຸດທັດສະ
ສຳພຸດທັດສະ
ນະໂມຕັດສະ
ນະໂມຕັດສະ
ພະຄະວະໂຕ
ພະຄະວະໂຕ
ອະລະຫະໂຕ
ອະລະຫະໂຕ
ສຳມາ
ສຳມາ
ສຳພຸດທັດສະ ພາກັນຕັກເອົານ້ຳ
ຕັກເອົານ້ຳ
ໂອຈານນາກະໂຕ ຂໍຢ່າມີບາບຮ້າຍ
ມີບາບຮ້າຍ
ຈັບຈອງຕອງນ້ຳ
ຈຳຕ້ອງຕໍ່ກັນ
ເດືອນ 12 ເດີປີໜ້າ ຊິມາບູຊາກັນໃໝ່.
ຄືບໍ່ຈູດ?
ປີນີ້ໄດ້ເລີກແລ້ວ ຄົນນັ້ນກໍຫຼັງເມືອ ເຫຼືອແຕ່ກະ ສົມປາດຖະໜາເດີ ສາທຸ.
ດຽວສົ່ງໃຫ້ ເອົາມາ.
ບາດນີ້ກໍຖືວ່າແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງເຮົາ ແຕ່ລະທ່ານກໍຖືວ່າ
ໃສ
ເພິ່ນຈະເກົ້າເທົ້າໃສ່ຫົວແມ່ນເຮົາໃສ່ບາດເດີພີ່ນ້ອງເຮົາ ກ່ອນຈະປ່ອຍເນາະ.
ໂຢ ເພື່ອໃຫ້ກູສຽງດັງກວ່າແທ້.
ໂອ້ ງາມຂະໜາດເລີຍ ເລີດເລີເປີເຊີມາກ. ນ້ອງດາວນີ້ເລີຍນີ້ ອະທິຖານກ່ອນແດ່ຈັ່ງລອຍ. <coughs> ເຮີ້ຍ ໂຕໜ້ອຍຢ່າພ້າວ. ເລີດເລີເປີເຊີມາກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄລິບນີ້ກໍສຽງຍາວແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ງາມ ງາມ ງາມ. ເບິ່ງ ຊິລອຍກະທົງກ່ອນເດີ. ໂອ້ຍ ລູກສາວຂ້ອຍລົງມາພຸ້ນ ວ້າຍ ຢຽບຂີ້ຕົມ.
น้ำไหลพอดีบ่นี่ บ่าวดาว บ่าวไก่ โอ้ย ชายโสด
โสด
พี่น้องเอ้ย
เอาลอยไปทางโอบ่
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย สุดยอด หลายปีนะบ่ได้มาลอย
เฮาสิลอย
งาม งาม งามพี่น้อง น้ำห้วยมากพอดีนะ มื้อวานนี่น้ำมันก็เลยไหลไป
ของกูไปกับบักเอ็มบักเด่นสามอัน
ใสเฮ้ย ของเฮาอยู่ไส เออ ฮะ
ของเฮาอยู่แต่
แม่นติ โอ้ย บ่เห็นสิเลิศเด้
ของผู้ใดไปคู่
บ่เลิศ บ่เลิศ
เฮาก็ไป
พี่น้อง ขอบใจพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ที่ติดตามเนาะ ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย บ่ว่าสิเป็นคนเบิ่งคนติดตามคือกัน แล้วก็โตเฮาเอง
ฮะ ปิงบ่จ๊ะ
มีฮอดปิงบาดนี้ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ขอบใจหลายๆ ที่รอถ่าเบิ่งจนดึกจนดื่นเนาะ